บรรยากาศตอนเช้าๆลม ลมแรง ขอบคุณทุกคนค่ะที่ชมให้เด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆเลยค่ะ เบื่อกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะ กล้วยหอม อย่าง อันนี้ก็กล้วยหอมค่ะ นี่ก็กล้วยหอมเหมือนกันค่ะ กล้วย หอมทองเนาะ ดูเครือดูใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวอย่าง อันนี้ก็กล้วยหอมค่ะ นี่ก็กล้วยหอมเหมือนกันค่ะ กล้วย ลูกกำลังใหญ่ ค่ะ นะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยววันหน้าก็ผูกผสมไป หลายอย่างอยู่ค่ะ เกลือกล้วยหอมกล้วยหอมก็ผูกผสมไป หลายอย่างอยู่ค่ะ เกลือกล้วยหอมกล้วยหอม เพื่อนๆมา มาเที่ยวสวนกล้วยต่อค่ะวันนี้ แต่วันนี้พามาดู กล้วยไข่เด้อค่ะเด้อ บรรยากาศตอนเช้าๆลม ลมแรงหอมทองเนาะ ดูเครือดูใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวเออ กล้วยไข่กับกล้วยหอมทองค่ะ มาชมบรรยากาศค่ะ แรงมากเลยนะคะวันนี้ลมแรงตอนเช้าๆนะคะ เย็นสบายเลยค่ะ ดูเครือกล้วยหอม เออ กล้วยไข่กับกล้วยหอมทองค่ะ มาชมบรรยากาศค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ สวนกล้วย เพื่อนๆมามาเที่ยวสวนกล้วยต่อค่ะวันนี้ แต่วันนี้พามาดูกล้วยไข่เด้อค่ะเด้ออย่าง อันนี้ก็กล้วยหอมค่ะ นี่ก็กล้วยหอมเหมือนกันค่ะ กล้วย บรรยากาศตอนเช้าๆลม ลมแรง เพื่อนๆมามาเที่ยวสวนกล้วยต่อค่ะวันนี้ แต่วันนี้พามาดูกล้วยไข่เด้อค่ะเด้อพามาดูใหม่อีกค่ะเดี๋ยวมาเที่ยวสวนทุเรียนของเขาเนาะของน้าเขา ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกกำลังใหญ่ค่ะนะชมบรรยากาศค่ะสวนกล้วย เพื่อนๆมามาเที่ยวสวนกล้วยต่อค่ะวันนี้ แต่วันนี้พามาดูกล้วยไข่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยววันหน้าขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ชมให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะอย่าง อันนี้ก็กล้วยหอมค่ะ นี่ก็กล้วยหอมเหมือนกันค่ะ กล้วยหอม สวนกว้างค่ะ สวนใหญ่ปลูกหลายสวนกว้างค่ะ สวนใหญ่ปลูกหลายเออกล้วยไข่กับกล้วยหอมทองค่ะ มาชมบรรยากาศค่ะ พามาดูใหม่อีกค่ะ เดี๋ยวมาเที่ยวสวนทุเรียนของเขาเนาะ ของน้าเขา ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเขาปลูกผสมไปหลายอย่างอยู่ค่ะเกลือกล้วยหอม กล้วยหอม ชมบรรยากาศค่ะสวนกล้วย ชมบรรยากาศค่ะ สวนกล้วย เพื่อนๆมามาเที่ยวสวนกล้วยต่อค่ะวันนี้ แต่วันนี้พามาดูกล้วยไข่เด้อค่ะเด้อ กล้วยไข่กับกล้วยหอมทองค่ะ มาชมบรรยากาศค่ะ ลูกกำลังใหญ่ค่ะ หน้าเขาปลูกผสมไปหลายอย่างอยู่ค่ะ เกลือกล้วยหอมกล้วยหอม ชมบรรยากาศค่ะ สวนกล้วย ลูกกำลังใหญ่ค่ะ หน้าเขาปลูกผสมไปหลายอย่างอยู่ค่ะ เกลือกล้วยหอมกล้วยหอม เบื่อกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ สวนกล้วยเขาปลูกผสมไปหลายอย่างอยู่ค่ะ เกลือกล้วยหอมกล้วยหอม ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ชมให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พามาดูใหม่อีกค่ะ เดี๋ยวมาเที่ยวสวนทุเรียนของเขาเนาะ ของน้าเขา ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ชมให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ชมให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เขาปลูกผสมไปหลายอย่างอยู่ค่ะ เกลือกล้วยหอมกล้วยหอม เพื่อนๆมามาเที่ยวสวนกล้วยต่อค่ะวันนี้ แต่วันนี้พามาดูกล้วยไข่เด้อค่ะเด้อ บรรยากาศตอนเช้าๆลมลมแรงมากเลยนะคะวันนี้ลมแรงตอนเช้าๆนะคะ เย็นสบายเลยค่ะ ดูเครือกล้วยหอม หอมทองเนาะ ดูเครือดูใหญ่ๆ เดี๋ยวชมบรรยากาศค่ะ สวนกล้วย ชมบรรยากาศค่ะ สวนกล้วย ขอบคุณทุกคนค่ะที่ชมให้เด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆเลยค่ะ หลายอย่าง อันนี้ก็กล้วยหอมค่ะ นี่ก็กล้วยหอมเหมือนกันค่ะ กล้วยหอม สวนกว้างค่ะ สวนใหญ่ ปลูกหลาย กล้วยหอม หอมทองเนาะ ดูเครือดูใหญ่ใหญ่ เดี๋ยว ขอบคุณนะคะ เดี๋ยววันหน้าพระผูกผสมไป